ดูแลชิดใกล้ ตั้งใจทำดีดี ไม่เคยหลบหนี หน้าที่คืองานเทศบาลของเรา มีความมุ่งมั่น ตั้งใจเพื่อสร้างสรรค์บริการเพื่อปวงประชา
ก็จะขอส่งต่อนะคะให้กับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับดิฉันประภาวรินทร์ ถิตหนองแวงพร้อมกับรายการกาฬสินธุ์เมืองน่าอยู่ค่ะ วันนี้รายการกาฬสินธุ์เมืองน่าอยู่พาทุกท่านมาที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยนะคะ ซึ่งในส่วนของหอกระจายข่าวชุมชนเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ได้มาศึกษาดูงานที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เพื่อนำความรู้นะคะไปพัฒนาพี่น้องหอกระจายข่าวชุมชนในเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์สำหรับการศึกษาดูงานนั้นจะมีการศึกษาดูงานเกี่ยวกับอะไรบ้าง เราไปติดตามชมกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะ พูดถึงหอกระจายข่าว หอกระจายข่าวและเสียงตามสายทำหน้าที่กระจายข่าวสู่ประชาชน ในชุมชน ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ทั้งยังคงมีบทบาทหน้าที่สำคัญ ในการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร สู่พื้นที่ต่างๆ ในจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งเป็นสื่อที่มีความใกล้ชิดกับประชาชนในพื้นที่มากที่สุด สามารถเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารสู่ประชาชนได้อย่างรวดเร็ว ครอบคลุมทุกพื้นที่ แม้ในพื้นที่ทุรกันดาร การเดินทางค่อนข้างลำบาก แต่การสื่อสารสมัยใหม่ทำให้รับรู้ข่าวสารอย่างรวดเร็ว และนำข้อมูลข่าวสารนั้นออกเผยแพร่ถึงกลุ่มเป้าหมาย คือประชาชนในพื้นที่ได้ทันทีค่ะ และเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ก็ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญนี้ จึงได้จัดตั้งหอกระจายข่าวชุมชนขึ้น ทั้ง 36 ชุมชน โดยมีการดำเนินการอย่างต่อเนื่อง และเมื่อวันที่ 20 มกราคม 2559 เวลา 9 นาฬิกา ณ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดกาฬสินธุ์ นายจารุวัฒน์บุญเพิ่ม นายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยนายอภิวัฒน์ ปกิทัง รองปลัดเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ และเจ้าหน้าที่กองวิชาการและแผนงาน นำคณะกรรมการหอกระจายข่าวชุมชน และผู้ประกาศข่าวชุมชน ทั้ง 36 ชุมชน ศึกษาดูงานในด้านการนำเสนอรายการ การอ่านข่าว การจัดรายการ รวมทั้งการร่วมชม การจัดรายการสดของทางสถานี โดยมีนางวาสนาแก้วเพชร ผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดกาฬสินธุ์และคณะ ให้เกียรติเป็นวิทยากร ให้ความรู้และแนะนำการนำเสนอข้อมูลข่าวสาร การจัดรายการให้แก่คณะกรรมการหอกระจายข่าวชุมชน และผู้ประกาศทั้ง 36 ชุมชน ผู้ชมคะและตอนนี้เราก็ได้อยู่กับท่านผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยท่านวาสนาแถวเพชรนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมารู้กันว่าสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยนั้นอยู่ที่ไหนนะคะคลื่นอะไรถ้าเราอยากรู้แล้วมีรายการแบบไหนบ้างสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ท่านคะในส่วนของสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเนี่ยตั้งอยู่ที่ไหนคะ
ค่ะสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ
ค่ะ
ตั้งอยู่เลขที่ 190 ถนนเกษตรสมบูรณ์
ค่ะ ค่ะ
ตำบลกาฬสินธุ์อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
ง่ายๆก็คือติดกับมกาฬสินธุ์
ติดกับม. กาฬสินธุ์ค่ะ
ค่ะและในส่วนของคลื่นที่ถ้าเกิดคนที่อยากจะฟังเราใช้คลื่นตัวไหน
93 เมกะเฮิรตซ์ค่ะ FM ระบบ FM Stereo Multiplex 93.5 93 เมกะเฮิรตซ์ค่ะ
93 เมกะเฮิรตซ์แล้วในส่วนของการจัดรายการต่างๆของเราจะมีรายการรูปแบบไหนบ้างคะ
ค่ะ ค่ะก่อนอื่นขออนุญาตนิดนึงนะคะขอเล่าของสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยก่อนว่าของเราเนี่ยจัดตั้งขึ้นตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
1 สิงหาคม 2532 งบประมาณก่อสร้าง
ค่ะ
10 ล้านบาทเศษนะคะแล้วก็ออกอากาศอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่
ค่ะ
3 สิงหาคม 2538 ก็ประมาณ
ค่ะ ค่ะ
20 ปีผ่านมาแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้ออกอากาศในส่วนของเพื่อประโยชน์ของประชาชน ตามนโยบายของรัฐบาล
ค่ะ
นโยบายของกรมประชาสัมพันธ์
ค่ะ
ซึ่ง วิสัยทัศน์ของกรมประชาสัมพันธ์เนี่ยเขาก็จะเป็นวิสัยทัศน์ที่เราได้ปฏิบัติก็คือการเป็นองค์การที่ได้รับความเชื่อถือด้านข้อมูลข่าวสารเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนแล้วก็สร้างภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศนั่นก็คือวิสัยทัศน์ที่เรายึดถือปฏิบัติมานะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ค่ะของเราเป็นความถี่ 93 เมกะเฮิรตซ์กำลังส่ง 2 กิโลวัตต์
ค่ะ
ที่นี่ก็มีเนื้อที่ 7 ไร่ 1 งาน 64 ตารางวาค่ะการจัดรายการก็จะมีหลากหลายนะคะรายการข่าวรายการเด็กรายการเพื่อประโยชน์ประชาชนของภาคราชการที่มาจัดรายการร่วมด้วย
ค่ะ ค่ะค่ะ
ก็ตาม สัดส่วนของกสทช.ที่เขากำหนดไว้ค่ะ
ค่ะและในส่วนของวันนี้ทางหอกระจายข่าวชุมชนเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ได้มาศึกษาดูงานกับการมีส่วนร่วมนะคะกับสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยทางเรารู้สึกอย่างไรบ้าง
รู้สึกยินดีมากค่ะแล้วก็ขอต้อนรับทุกท่าน
ค่ะ ค่ะ
ที่เข้ามาศึกษาดูงานที่นี่
ค่ะ
เราก็อยากจะร่วมเป็นเครือข่าย
ค่ะ
ของการประชาสัมพันธ์เพื่อที่จะสร้างประโยชน์ให้กับประชาชนแล้วก็ภาพลักษณ์ที่ดียินดีร่วมกับทุกหน่วยงานทุกภาคเอกชนทุกชุมชนทุกท่านเลยนะคะก็
ค่ะ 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 ค่ะ
ยินดีแล้วก็หวังว่า สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดกาฬสินธุ์จะมีส่วนร่วมในการดำเนินการในครั้งนี้ให้สำเร็จลุล่วงไปนะคะแล้วก็หวังว่าทุกท่านคงจะได้รับประโยชน์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไปร่วมกันเป็นเครือข่ายต่อไปนะคะขอบพระคุณที่มาใช้สถานที่ด้วยค่ะ
ค่ะ ต้อง ค่ะแล้วยังไงเราชาวหอกระจายข่าวชุมชนนะคะเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ต้องขอขอบคุณนะคะท่านในที่นี้ด้วยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
และในครั้งนี้การศึกษาดูงานคณะกรรมการหอกระจายข่าวชุมชนและผู้ประกาศข่าวได้มีความสนใจในอุปกรณ์และการจัดรายการสดของนักจัดรายการของสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยและมีโอกาสได้ร่วมอัดเสียงพร้อมทั้งร่วมจัดรายการสดถือว่าเป็นโอกาสที่ดีของคณะกรรมการหอกระจายข่าวชุมชนและผู้ประกาศข่าวซึ่งถือได้ว่าเป็นบุคลากรที่สำคัญในการสื่อสารข้อมูลข่าวสารให้แก่พี่น้องประชาชนเพื่อได้รับทราบถึงกิจกรรมของเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์และกิจกรรมของพี่น้องชุมชนถือได้ว่าเป็นผู้ที่เสียสละเนื่องด้วยผู้ประกาศข่าวและคณะกรรมการหอกระจายข่าวชุมชนไม่ได้รับเงินเดือนแต่อย่างใด นับว่าหอกระจายข่าวและเสียงตามสายเป็นการสื่อสารประเภทหนึ่งที่มีบทบาทสำคัญต่อการพัฒนาจังหวัดกาฬสินธุ์ การที่สำนักงานประชาสัมพันธ์หรือสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ได้ให้ความสำคัญดูแลเอาใจใส่และให้ความรู้กับผู้ที่ มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการหอกระจายข่าวชุมชนและผู้ประกาศได้นำไปพัฒนาเพื่อนำไปใช้ในการสื่อสารแก่พี่น้องประชาชนและนำไปพัฒนาคุณภาพชีวิตสร้างความเข้มแข็งให้แก่หมู่บ้านชุมชนได้เป็นอย่างดีค่ะ อย่างไรก็ดีค่ะคุณผู้ชมแม้ในยุคนี้ประชาชนจะมีช่องทางในการรับรู้ข้อมูลข่าวสารที่หลากหลายขึ้นจากเดิมคือวิทยุกระจายเสียงวิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์รายวันวารสารเพิ่มมาเป็นวิทยุชุมชนโทรทัศน์ดาวเทียมเคเบิลทีวีกระทั่งทางโทรศัพท์มือถือแต่หอกระจายข่าวและเสียงตามสายก็ยังคงเป็นการสื่อสารประเภทหนึ่งที่อยู่คู่กับคนในท้องถิ่นมานานและมีประสิทธิภาพระดับหนึ่งที่ผู้ฟังหรือคนในชุมชนต้องรับฟังเสมอเพราะข่าวสารเหล่านี้เป็นประโยชน์โดยตรงและใกล้ชิดกับคนในชุมชนทั้งในการดำเนินชีวิตนำไปสู่การส่งเสริมความเข้มแข็งให้กับสังคมและประเทศชาติต่อไปค่ะ
ชุมชนเฮาขอเพลงมาเนาะค่ะ คือท่านสมัยแท้ขอเพลงใส่ว่าสิบ่ถิ่มกันกะ
เบอร์
เนาะค่ะ
เพลงฮิตสมัยใหม่
วันนี้ ได้มีโอกาสเข้ามาจัดรายการโดยบังเอิญเนาะค่ะ
บ้านนี้บัดพอตู้แม่ตู้เราฟังบ่เป็นดอก แม่ตู้ฟังบ่เป็น
จัดให้แล้วค่ะ ใส่ว่าสิบ่ถิ่มกันค่ะ
เออ ได้เพลงที่ต่อกับ ช่วงที่เรา ค่ะ
บัดเครื่องของพ่อใหญ่เฉิดฉันบ่ได้เป็นจั่งซี้เลย พิมพ์ชื่อเข้าไปปึ๊บมันขึ้นมาปั๊บลูกศรจิ้มส่ง
เสร็จแล้วก็เพลงเมื่อกี้นี้
อันนั้นพ่อใหญ่เฉิดฉานโคนโกอันนี้
แห่งประเทศไทย
สถานี 93นี่
ครับสวัสดีครับพี่น้องที่เคารพครับผมนายประเสริฐสิทธิ์ นทีนามครับประธานหอกระจายข่าวชุมชนเมืองกาฬสินธุ์นะครับ ก็พูดถึงหอกระจายข่าวเราก็มีหน้าที่บทบาทในการที่จะนำข่าวสารต่างๆนั้นนำเสนอสู่คณะชุมชนแต่ละชุมชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งหน้าที่นี้ก็เป็นหน้าที่ที่สำคัญที่ประชาชนจะได้ประโยชน์สูงสุดในการได้รับข้อมูลข่าวสารต่างๆอย่างถูกต้อง เพราะฉะนั้นเราจึงมีการ นะครับอบรมประชุมสัมมนากันเป็นประจำทุกๆเดือนอยู่โดยตลอดวันนี้เรา เป็นโอกาสสำคัญที่ได้นำชาวคณะหอกระจายข่าวชุมชนทั้งผู้ประกาศข่าวทั้งคณะกรรมการหอกระจายข่าวมาศึกษาดูงานที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งได้รับการตอบรับต้อนรับจากท่านผู้อำนวยการและเจ้าหน้าที่สถานีอย่างดีเยี่ยมดียิ่ง สิ่งที่เราได้วันนี้ก็คือ เราได้ข้อความรู้ข้อมูลข่าวสารเรื่องของการประชาสัมพันธ์และก็เทคนิควิธีการพูดการดูแลทางด้านดูแลอุปกรณ์ต่างๆซึ่งเป็นปัจจัยหลักสำคัญในการที่จะทำหอกระจายข่าวได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นและอีกอย่างหนึ่งก็คือเราได้มีโอกาสมาศึกษาดูงานนอกสถานที่ได้มาผ่อนคลายหลังจากที่ทุกๆเดือนนั้นเราได้มีโอกาสประชุมกันอยู่ที่ในห้องประชุมของพวกเรามาวันนี้ก็ทุกคนได้มาศึกษาดูของจริง แต่เห็นไมค์ตัวจริงได้เห็นทางด้านการกระจายเสียงอย่างจริงจังซึ่งอาจจะเก็บเอาไปประยุกต์ใช้ในการทำหอกระจายข่าวของเราได้อย่างมีประสิทธิภาพต่อไปก็วันนี้ก็ถือว่าทุกคนนะครับโอเคนะครับมีความรู้เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นครับก็ต้องขอขอบคุณทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยที่ให้ความรู้เรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของการกระจายเสียงฝากไปถึงพี่น้องประชาชนชาวชุมชนหอกระจายข่าวได้นำไปประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ของหอกระจายข่าวต่อไปครับ
ที่เราก็ได้อยู่กับตัวแทนของเนี่ยค่ะหอกระจายข่าวชุมชนเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์เรามารู้ถึงความรู้สึกที่ได้มาศึกษาดูงานในครั้งนี้ค่ะ
นับเป็นประสบการณ์ที่มากที่สุดเลยค่ะสำหรับชุมชนระดับล่างแบบเรานะคะ ที่จะได้เข้ามาในห้องส่งที่เป็นห้องส่งจริง ๆนะคะ มีเครื่องอัดเครื่องขยาย เครื่องรับ ตอนนี้เรากำลังทำดูนี่คือรายการสดนะคะเขาให้เข้าดูพร้อมกับการอธิบายการใช้เครื่องการพูด การฟังนะคะ การหาข่าว
ค่ะ
ทุกๆอย่างค่ะ
รู้สึกยังไงคะที่ได้มา
รู้สึกขอบคุณนะคะ ที่ทางเทศบาลมีโครงการแบบนี้มา ขอบคุณสถานีวิทยุนะคะ ที่ให้โอกาสชุมชน รู้สึกประทับใจมากค่ะสำหรับเจ้าหน้าที่ทั้ง10ท่านนะคะ รู้สึกว่าให้ประโยชน์ที่มากๆที่สุดเลยค่ะ
ต้องขอบพระคุณตัวแทนจากหอกระจายข่าวชุมชนค่ะขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมพันจ่าอากาศเอกสมบูรณ์แฝงจันดา ผู้บริหารหอกระจายข่าวชุมชนหนองผักแว่นเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์วันนี้ที่ได้มาทัศนศึกษาสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดกาฬสินธุ์ของเรา มีความยินดีและประทับใจ ที่ได้ความรู้จากเจ้าหน้าที่ของสถานี ไปว่าเจ้าหน้าที่เทคนิค เจ้าหน้าที่ผู้ประกาศข่าว เจ้าหน้าที่ห้องส่งของสถานีได้ความรู้ เพื่อจะได้นำไปบริหารแก้ไขหอกระจายข่าวของชุมชนของพวกเราต่อไป เป็นการทัศนศึกษาที่ได้ความรู้ เพื่อไปประดับความรู้ของเราและเพื่อไปบริหารงานต่อไปครับผมออกอากาศพร้อมกันทั้ง3ห้องนะครับวันนี้ดีใจที่มีเจ้าหน้าที่หอกระจายข่าว และผู้ประกาศข่าวของเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ต้อนรับและมีความรู้ให้ทุกท่าน
ลองไหมคะ ใครจะลองไหม
มีไหมล่ะใครจะคุยล่ะ
ลองนะคะ
ค่ะคุณผู้ชมคะและนี่ก็คือบรรยากาศนะคะของการศึกษาดูงานของคณะกรรมการหอกระจายข่าวชุมชนทั้ง 37 ชุมชน ซึ่งจะนำความรู้ที่เราได้รับนะคะไปปรับปรุงและก็พัฒนาหอกระจายข่าวชุมชนในเขตเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์สำหรับวันนี้ดิฉันประภาวรินทร์ถิ่นหนองแบงพร้อมกับทีมงานรายการกาฬสินธุ์เมืองน่าอยู่ ต้องขอลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ